นินจาไปทำหมันมา หิวนะเนี่ย อดข้าวหนึ่งวันเลย นั่นนอกก็ร้อง เดี๋ยวให้พี่นินจากินก่อน เดี๋ยวแม่จ๋าเปิดให้ เงียบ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  เด็กๆตื่นกันแต่เช้าเลย พอได้ยินเสียงแม่จ๋าก็มานั่งง่วง โวยวาย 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 หนูตื่นยังลูก โวยวาย ง่วงอยู่นะเนี่ย โวยวาย โวยวายครับ โวยวาย ง่วงอ่ะ